รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน ครั้งที่ 1 นางสาวกัญญภัค อยู่อุย ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองเจริญ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง
ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ประเมินความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียน และผู้ที่เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้อง และมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง และชุมชน มีส่วนร่วมในการริเริ่ม พัฒนา วางแผน และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษา มีองค์ประกอบที่ถูกต้องครบถ้วน นำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามความเหมาะสมกับนักเรียน มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานและการประเมินผลมาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนโดยเน้นกิจกรรมการเรียนการสอน Active Learning ซึ่งสอดคล้องกับการนำไปสู่การพัฒนาทักษะผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ สนับสนุนการจัดทำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ตรงตามที่หลักสูตรกำหนด ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC สัปดาห์ละ 1 ครั้ง การศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพของการศึกษาของสถานศึกษา สนับสนุนให้มีการจัดทำนวัตกรรมในการเรียนการสอน การจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านการบริหารทั่วไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบายและตามหลักกิจการบริหารบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียนและส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารจัดการผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนตามความเหมาะสม พัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา โดยคุณครูลงเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคน และรายงานผลการเยี่ยมบ้าน พร้อมทั้งหาทุนการศึกษาให้นักเรียนตามความเหมาะสม ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนวัตกรรม การกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร โรงเรียนมีเครื่องมือการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีกลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหารเชิงรุกที่หลากหลาย มีการพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน ภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริงบรรลุเป้าหมาย การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา บริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษาโดยริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนสร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย พัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน จัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โดยริเริ่มพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชน และเครือข่ายในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสาเพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การใช้วิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และนำความรู้มาใช้ในการพัฒนาการบริหารงานในสถานศึกษา นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเอง และวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผลและรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร นำผลไปปรับปรุงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาให้ดียิ่งขึ้น ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนารูปแบบนวัตกรรม 3T เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนของครู ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเจริญ สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา ปัจจัยที่ส่งผลให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนยังไม่เป็นไปตามเป้าหมาย 1. การบริหารขาดสื่อเทคโนโลยีสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน 2. ครูขาดเทคนิค รูปแบบวิธีการ หรือนวัตกรรมการสอนที่น่าสนใจ 3. นักเรียนขาดแรงจูงใจในการเรียน วิธีดำเนินการ นำรูปแบบวงจรคุณภาพ PDCA มาใช้ในการบริหารจัดการพัฒนารูปแบบนวัตกรรม 3T สำหรับส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู P วางแผน ศึกษาบริบท ประชุมวางแผน และรวบรวมความคิดในการพัฒนา D ลงมือปฏิบัติ โดยใช้รูปแบบนวัตกรรม 3T เพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนของครู ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเจริญ ซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ T1 Teacher must have knowledge พัฒนาครูให้มีความรู้ในการจัดการเรียนการสอน T2 Teacher must have the innovation พัฒนาสื่อและนวัตกรรมที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน T3 Teacher must have teaching technique พัฒนาเทคนิครูปแบบการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ C ตรวจสอบด้วยการประเมินตามสภาพจริง มีการนิเทศติดตามการดำเนินงานของครู A ปรับปรุงแก้ไข เพื่อให้เกิดการพัฒนาต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนา เชิงปริมาณ 1. ครู100%ได้รับการพัฒนาให้มีความรู้ในการใช้สื่อนวัตกรรมและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 2. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาต่างๆสูงขึ้น3%เชิงคุณภาพ โรงเรียนบ้านหนองเจริญ มีรูปแบบนวัตกรรมการบริหารจัดการที่ส่งเสริมการจัดการเรียนการสอนของครู ในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองเจริญ